ปีเดียวเป็นแพลตินัมหรือเป็นแพลตินัมแค่ปีเดียว คงปฏิเสธไม่ได้ว่าความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิสรภาพ รายได้ ความภาคภูมิใจ หรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าความสำเร็จคือ ความมั่นคงของความสำเร็จ หลายคนมุ่งมั่นสู่เป้าหมายจนละเลยที่จะตั้งคำถามว่า วิธีที่กำลังใช้เพื่อให้สำเร็จนั้นถูกต้องและยั่งยืนจริงหรือไม่ การมียอด 150,000 PV เพื่อก้าวสู่ระดับนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเข็มเงิน จะมั่นคงได้จริงก็ต่อเมื่อเกิดจากการสร้างคนให้เข้าใจปรัชญาของธุรกิจแอมเวย์ใช้สินค้าเพราะประทับใจและอยากแบ่งปันคุณภาพนั้นต่อไป รวมถึงส่งต่อโอกาสให้ผู้อื่นอย่างจริงใจ กระบวนการเหล่านี้ต้องใช้เวลา แต่วิธีที่ง่ายและรวดเร็วกว่า คือการสต็อกสินค้าหรือแนะนำให้ทีมงานซื้อสินค้าจำนวนมากเพื่อให้ได้ยอดตามเป้า แล้วส่งต่อวิธีการนั้นไปยังทีมถัดๆไป โดยเรียกว่าเป็นการลงทุนเพื่อความสำเร็จ ซึ่งแม้ในช่วงแรกอาจได้รับการยอมรับแบบฉาบฉวย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ภาระจากสินค้าที่ค้างสต็อก และหนี้สินที่เพิ่มขึ้น มักนำไปสู่การฝ่าฝืนจรรยาบรรณ เช่น การขายออนไลน์ การตัดราคา หรือขายข้ามสายงาน เมื่อความสำเร็จนั้นมาพร้อมความรู้สึกผิด ไม่อาจภาคภูมิใจ และขัดต่อจรรยาบรรณ สุดท้ายก็อาจนำไปสู่การเลิกทำธุรกิจ พร้อมกับความรู้สึกไม่ดีต่อตนเองและองค์กร เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่แท้จริง ควรเกิดจากความสามารถที่ไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ใคร เป็นรายได้ที่ยั่งยืน ทำซ้ำได้ และเติบโตต่อไปได้โดยไม่ทำร้ายใคร เป็นแพลตินัมแม้จะใช้เวลามากขึ้นหน่อย แต่ถ้าเป็นได้ตลอดและเติบโตต่อเนื่อง จะมั่นคงและมั่งคั่งกว่าการเร่งโตแบบผิดวิธี ซึ่งสุดท้ายก็อาจต้องล้มเลิกและสูญเสียทุกอย่างไป